สวัสดีค่ะช่างยะจ๋าพาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ยะจ๋าก็จะพามาเก็บฟักทองนะคะเถาเขาน่าจะ เอ่อ ไปหมดแล้วนะคะก็คงจะ เอ่อพอไปแค่นี้แหละก็เดี๋ยวเก็บฟักทองกันเลยเนาะ เนี่ยค่ะยะจ๋าปลูกใส่ ในเนี่ยค่ะ เนาะ ต้นเขาต้นเขาเขาอยู่กระถางเนี่ยค่ะ อยู่กระถางลำต้นแล้วเขาก็ตอนนี้ก็คือเถาเขาเปื่อยเขาแห้งแล้วค่ะ เถาเขาเปื่อยเขาแห้งเนี่ยมีคนเอาถุงมาสวมไว้ให้นะคะ เพราะฟักทองยายจ๋าเอามาลงไว้มีคนเขาเอาเอาถุงมาสวมไว้ยายจ๋าก็เลยว่าอ่าเนี่ยแหละเก็บเลยนะคะถุงเทเทออกเพราะว่าเถาเขาแห้งหมดแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะเน่า มันเก็บเลยเนาะเนี่ยค่ะลูกลูกใหญ่เหมือนกันนะคะฟักทองลูกนี้โอเคเลยเนาะ เดี๋ยวยายจ๋าเนี่ยเถาเขาแห้งหมดแล้วเขาตายหมดแล้วเดี๋ยวยายจ๋าก็จะตัดไปเลยนะคะวันนี้เก็บฟักทอง จากที่ปลูกทิ้งไว้ ตั้งแต่ก่อนไป ตั้งแต่ก่อนกลับต่างจังหวัดเนี่ยค่ะก็ได้ประมาณนี้เนาะ ได้ประมาณนี้นี่ค่ะฟักทอง ฟักทองยายจ๋าพาปลูกนะคะ วันต้นนี้ได้ผลผลิตหนึ่งลูกค่ะ ก็ได้แค่นี้ <laughs> ลูกใหญ่เหมือนกันเนาะ ไม่ใช่เล็กนะ ใหญ่ค่ะใช้ได้อยู่นี่ค่ะวางวางบนเก้าอี้ดู จะได้รู้ว่าใหญ่นี่ค่ะ เท่านี้เลย ก็โอเคนะคะวันนี้ก็ยายจ๋าก็เดี๋ยวจะเอาฟักทองไปแกงอุ้ยแม่แม่แม่ร่วง ยายจ๋าจับมือเดียวขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามานี่ค่ะถ้าทิ้งไว้นานอ่ะเขาก็เขาบอกฟักทองขึ้นเนื้อฟ้าๆอย่างเงี้ยโอเคแล้วค่ะ เก็บได้แล้วแต่ว่าอันนี้เถาเขาแห้งหมดแล้ว ก็ทิ้งๆคว้างๆไว้ก็ถือว่าโอเคนะคะปลูกได้แค่นี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็อุ้ยไม่ยายจ๋าเหยียบขวด ยายจ๋าพาปลูกก็พาเก็บฟักทองนะคะที่สวน ที่สวนหน้าบ้านพี่สาวเนี่ยค่ะ ยายจ๋ายายจ๋าทำประตูตรงนี้เองนะคะ จ้างช่างเขามาทำประตูไว้ล็อกเปิดเข้าเปิดออกได้สะดวกนะคะ ค่ะเก็บฟักทองกันค่ะวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะการปลูกผักในกระถางหรือพื้นที่เล็กๆก็สามารถได้ ได้เก็บเกี่ยวได้กินผลผลิตเนี่ยค่ะฟักทองหนึ่งลูกได้นะคะถ้าบำรุงดีๆได้หลายลูกเลยค่ะแต่ว่ายายจ๋าไม่ได้บำรุงอะไรเนาะปลูกแล้วก็ใส่กระถางไว้แล้วก็ยาวเลยค่ะเอามาทิ้งไว้แล้วก็รดน้ำช่วงที่ยายจ๋าอยู่พอยายจ๋าไม่อยู่ก็ปล่อยยาวให้น้ำฝนเขาเลี้ยงไป ก็คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าการพาปลูกยายจ๋าพาปลูกนะคะกับการพาปลูกในพื้นที่เล็กๆก็สามารถได้กินผลผลิตได้อย่างเช่นฟักทองแตงกวาอะไรเงี้ยค่ะได้นะคะ ใครมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็สามารถทำได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ